สวัสดีครับ มาพบกับครูหนุ่มนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับครูหนุ่มก็จะพานักเรียนมาทบทวนบทเรียนนะครับในห้องเรียน e-learning นะครับเนื่องจากโรงเรียนของเราหยุดนะครับเพื่อลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าไปหาทบทวนบทเรียนพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่านะครับ ก่อนที่เราจะไปทบทวนบทเรียนนะครับ คุณครูมี อ่าแบบฝึกหัดนะครับ ที่คุณครูมอบหมายให้นักเรียนนะครับ อ่าทำในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เราจะมาเฉลยงานพร้อมๆกันนะครับ สักครู่นะครับ อ่าครูปรับหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับอ่านี่ครับ ใบงานนะครับตำแหน่งที่ตั้งของมาเลเซียนะครับ ที่ครูมอบหมายให้นักเรียนนะครับทำในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมๆกันเลยนะครับนี่มาแล้วเฉลยนะครับอ่า นะครับ ประเทศมาเล มาเลเซียนะครับ มีอาณาเขตติดกับประเทศใดบ้างนะครับอ่าประเทศมาเลเซียก็มีอาณาเขตติดกับประเทศไทย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และบรูไนนะครับ ต่อไปคำถามที่สองนะครับ ประเทศมาเลเซียนะครับ มีอาณาเขตติดกับบริเวณใดของประเทศไทยนะครับ ติดกับภาคใต้นะครับของประเทศไทยของเรานะครับ ต่อไปข้อสามนะครับ ประเทศมาเลเซียมีเส้นทางออกสู่ทะเลใดบ้างนะครับ คำตอบก็คือมีเส้นทางออกจาก ทะเลก็คือทางมะละกานะครับ ตามแผนที่เลยนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ ประเทศมาเลเซียมีลักษณะอย่างไรนะครับ พื้นที่ของประเทศมาเลเซียประกอบ ด้วยพื้นที่สองส่วนนะครับ คือส่วนที่หนึ่งคือพื้นที่ทวีปนะครับ ก็คือคาบมหาสมุทรมาลายูนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองส่วนภาคพื้นสมุทรนะครับ อ่านะครับ นี่คือ แบบฝึกหัดนะครับในอาทิตย์ที่แล้วนะครับนะครับ นักเรียนคนไหนที่ทำถูกก็เช็คถูก คนไหนผิดก็ เขียนแก้ไขด้วยปากกาแดงให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับคุณครูก็มีแบบฝึกหัดทบทวนอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ไปดูไปดูกันนะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ แบบฝึกหัดนะครับ คุณครู มีแบบฝึกหัดทบทวนอีกหนึ่งชิ้นเครื่องตำแหน่งที่ตั้งเหมือนกันนะครับ ของประเทศมาเลเซียนะครับ ตอบคำถามอยู่หกข้อนะครับ ให้นักเรียนนำคำถามนี้ใบงานนี้นะครับนำไปตอบคำถามนำไปเขียนลงในสมุดประวัติศาสตร์นะครับ อ่านะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ วันนี้คุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนนะครับ ที่เข้ามาทบทวนบทเรียนในวันนี้พร้อมๆกันนะครับ วันนี้ก่อนที่คุณครูจะจบการสอน จบการทบทวนนะครับ คุณครูก็ขอให้นักเรียนนะครับ เรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็อย่างมีความสุขนะครับ และถ้าจะออกไปไหนมาไหนนะครับ ก็ป้องกันตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ ปิดแมสนะครับ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้คุณครูก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ